สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนึกเทรดเดอร์โฮมอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อเรื่องแผนการเทรดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ก็คือแผนการเทรดส่วนตัวของผม ไม่ใช่คำแนะนำเพื่อเข้าเทรดสำหรับเพื่อนๆ มันคือ case study ของนักเรียน iforex ทุกรูปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นกราฟใน Time Frame Day หรือ Time Frame ดี หนึ่ง หลักสำคัญสำหรับแผนการเทรดที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ ผมจะมองหา Tren ผมจะมองหาเลเวล และผมจะมองหาสัญญาณในการตัดสินใจเข้าเทรด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมได้สอนอย่างละเอียดให้กับเพื่อนๆใน iforex ไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มต้นเล่าเรื่องแผนการเทรดของสัปดาห์ต่อไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา แผนการเทรดหรือมุมมองของผมแม่นไหม พอจะเป็นนักวิเคราะห์การเทรดกับเขาได้หรือเปล่าครับ ผมพูดเล่นนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆมองสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เหมือนกับว่าผมกำลังส่งสัญญาณให้กับเพื่อนๆ แบบนี้ไม่มีประโยชน์ครับ สำหรับเพื่อนๆแล้ว สิ่งที่สำคัญคือ เพื่อนๆไม่ควรมองการวิเคราะห์กราฟของผม หรือว่านักวิเคราะห์ท่านอื่นๆ เพียงเพื่อจะนำไปเทรดตาม แต่เพื่อนๆควรจะมองให้ลึกลงไปว่า ผมมีแนวคิดยังไงจึงมองกราฟอย่างนั้น เพื่อนๆควรจะมองและวิเคราะห์ต่อเนื่องจากที่ผมให้ guideline ไป ว่าถ้ามันเป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้เนี่ย เพื่อนๆจะได้ประโยชน์หรือว่าประยุกต์อะไรต่อไปได้บ้าง และถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้เนี่ย เพื่อนๆได้เตรียมแนวทางสำหรับการแก้ไขไว้ยังไงโอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในประเด็นที่ผมต้องการสื่อให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเข้าแผนการเทรดของสัปดาห์ถัดไปแล้วนะครับ โอเค เริ่มต้นที่ เอ็กซ์ เอ ยู ครับ ทองคำ มุมมองของผมณปัจจุบันนะครับ ราคาขึ้นมา test บริเวณนี้แล้วนะครับ ผมมองว่ามีอยู่สองทางที่จะเป็นไปได้คือก็ราคาก็กลับตัวลงมา test เส้นเดิมตรงนี้เลย หรือในมุมมองที่สองก็คือราคา test ตรงนี้สักพักหนึ่งก็อาจจะมีย่อลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เด้งต่อขึ้นไปที่โซนสีส้ม มุมมองของสัปดาห์หน้าน่าจะประมาณนี้นะครับ คู่ที่สองนะครับ จี เจ จี เจ มุมมองของผมก็ยังไม่เปลี่ยนครับ ยังเหมือนเดิม คือราคาก็ยัง sideway ย่ำอยู่กับที่ในบริเวณเดิมอยู่มานานพอสมควรแล้วนะครับ สิ่งที่ผมมองเหมือนเดิมครับ ก็คือราคาน่าจะมาทดสอบเส้นสีส้ม แล้วก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณนี้อีกทีหนึ่ง ในโซนนี้นะครับ โซนนี้ทั้งหมด กับอีกมุมมองหนึ่งคือ ราคาจะเบรกลงมาเลยครับ ทะลุลงมาแล้วก็ขึ้นมาทดสอบบริเวณโซนสีส้มนี้ แล้วก็ลงไปอีกทีหนึ่ง ยังคงเป็นมุมมองเดิมอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับคู่ จี เจ คู่ถัดมาครับ เอ ยู เอ ยู ก็จากมุมมองของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมคิดว่ามันจะลงมา test ตัวนี้ก่อนแต่สุดท้ายราคาก็วิ่งปลื้ดเดียวขึ้นมาข้างบนเลย โอเคสำหรับมุมมองคู่ เอ ยู ในสัปดาห์หน้านะครับ ผมมองอย่างนี้ครับ ราคาก็น่าจะขึ้นมา test โซนสีส้มครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลง ลงมาจนถึงบริเวณโซนสีส้มด้านล่างนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือมุมมองสำหรับคู่ เอ ยู นะครับ คู่ถัดมาครับเป็นคู่ อี ยู อี ยู มุมมองของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกก็คือขึ้นมาแล้วก็ย่อ สัปดาห์นี้ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือตรงไปที่โซนสีส้มเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรารอดูค่อยมาว่ากันในสัปดาห์ถัดไปแล้วกันนะครับ แต่มุมมองผมคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้แหละ โอเค คู่ถัดมาครับ จี ยู เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกก็คือราคาลงมา test บริเวณนี้ test บริเวณนี้แล้วก็ปรับขึ้นใช่ไหมครับ สัปดาห์หน้านะครับก็ยังคงมุมมองเหมือนเดิม คือขึ้นมา test บริเวณนี้ครับ แล้วก็มีได้สองทางคือกลับมา test โซนสีส้มอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะทะลุขึ้นไป แล้วก็พักตัวที่เส้นประแนวนอนนะครับ แล้วก็ขึ้นไป test บริเวณโซนสีส้ม เดี๋ยวเราลองดูครับ รอให้ตลาดเฉลย คู่สุดท้ายครับ ยู เจ มุมมองของสัปดาห์นี้นะครับ ผมมองว่าราคาจะลงมาถึงโซนนี้แล้วครับ แล้วก็กลับขึ้นไปที่เส้นปลายครั้งหนึ่ง หรือมุมมองที่สองก็คือราคาอาจจะทะลุเส้นแนวนอนเส้นนี้เลยครับ แล้วก็ขึ้นมา test หลังจากนั้นก็ลงต่อโอเคนะครับ ถูกไม่ถูกยังไง เดี๋ยวเรารอให้ตลาดเฉลยอีกทีหนึ่งโอเคครับ ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองแล้วก็แผนการเทรดสำหรับสัปดาห์ถัดไปของตัวผมเองนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการ R ratio ที่สูงขึ้น และมีเวลาที่จะจัดการการเทรดได้เยอะนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าเทรดโดยใช้หลักการที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยซูมเข้าไปเทรดใน time frame สี่ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆถนัด หรือจะใช้เทคนิคที่ผมสอนไปในบทเรียนก็ได้เช่นกันสำหรับเพื่อนๆในเพจน่าจะได้แนวทางในการเทรดไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ หลักการเทรดที่ผมใช้คือ Trend Level แล้วก็ Signal เพื่อนๆ iForex นะครับ สงสัยตรงจุดไหนเนี่ย สอบถามได้ในกลุ่มหรือว่าจะ inbox มาหาผมโดยตรงที่ Account เฉพาะของ iForex เลยก็ได้เช่นกันสำคัญคือการเข้าเทรดตามแผนที่วางไว้ เทรดแบบสบายๆ ในแบบที่เพื่อนๆถนัด เมื่อองค์ประกอบในระบบครบถ้วนก็เข้าเทรด เทรดในสิ่งที่เห็นครับ ไม่ใช่เทรดในสิ่งที่คาดหวัง พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ